ที่นี่คือหาดทรายขาวนะคะ เกาะช้างนะคะ วันนี้น้ำลง น้ำลง น้ำลง น้ำลงเยอะมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเดินมานะคะ ตลอดแนวนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมา มาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะคะ สุดหาดนะคะ เห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินไหมคะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ นี่ ตรงยายแก้วอยู่ก็ตรงมุมนู้นนะคะ มุมนู้นนะคะ นี่ นี่คือเกาะช้างนะคะ ยายแก้วมานั่ง เอ่อ พาป้าป่ามาทาน มาทานอาหารเย็นนะคะ ทานอาหารเย็น นี่นะคะ <sighs> บรรยากาศยามเย็นๆที่เกาะช้างนะคะ ช่วงเช้าน้ำจะขึ้นเนาะ แต่ช่วงเย็นน้ำจะลงนะคะ นี่ เดี๋ยวก็มีหน้า เอ่อ หน้าไหนนะที่เขา เอ่อ ตกกุ้ง ไม่ใช่ ไดกุ้งตอนกลางคืนเนาะ นะคะ นี่ มีปูตัวเล็กๆด้วยนะคะ นี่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  นี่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 นะคะ ปูปูปู ปู ตรงนี้ไม่ค่อยมีปูเยอะนะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ